ตอนนี้เราอยู่หน้า Santas Home สาขา Central Eastville ค่ะ ซึ่งเป็นสาขาล่าสุดของ Santas Home นะคะ ทุกคนเห็น Santas Home จากสาขาอื่นๆมาแล้วอย่าง Siam Paragon Central Embassy The EmQuartier Crystal Design Center และที่นี่ค่ะ สาขา Central Eastville จะได้ยินว่าที่นี่มี bedlinen และ homedecor ที่ Exclusive มากๆ จะเป็นยังไงตามไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะจืออยากจะขอเล่าประวัติคร่าวๆให้เพื่อนๆได้insight ของแบรนด์นี้มากยิ่งขึ้นค่ะ แบรนด์ Santas Home มีมานานกว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะทุกคน เชี่ยวชาญในการผลิตชุดเครื่องนอนคุณภาพสูง โดดเด่นด้วยคอลเลกชันของชุดเครื่องนอนที่ทอละเอียดสูงสุดถึง สองพันสองร้อย เส้นด้ายเลย สะท้อนความหรูหราแล้วก็ยกระดับการพักผ่อนให้คุณได้อย่าง perfect มากๆเลยค่ะ
ที่จือบอกทุกคนว่าที่นี่ Exclusive จืออยากจะบอกจริงๆค่ะว่ามัน Exclusive มากๆ เพราะจือยังไม่เคยเห็นที่ไหนที่สามารถปักตัวอักษรเข้ามาอยู่ใน bed linen แบบนี้ได้ค่ะ bed linen ที่นี่เขาโชว์แบบ full stream มากเลยนะ จืออยากจะมาเล่าถึง anatomy ของ bed linen ค่ะ ว่าจริงๆอ่ะเราสามารถเรียงหมอนได้แบบหลายชั้นหลายขั้นตอนปกติบ้านเราทำยังไงคะ มีแค่หมอนหนุนปกติใช่ไหมคะ แต่นี่เรามีหมอนหนุนสอง layer นะคะ แล้วเขาก็จะมี Euro Sham อยู่ข้างหลังค่ะ ซึ่ง sizing จะสูงกว่าหมอนหนุนปกติค่ะ แล้วเขาก็จะมี neck roll อยู่ข้างหน้า ซึ่งมันน่ารักมากๆ มี cushion อยู่ตรงกลาง มี breakfast อยู่ข้างหน้า จือว่า complete the look เนี่ยจือทำให้ bed set ที่เนี่ยมันดูฟูแล้วก็ดูหรูหรามาก แล้วคุณเห็นความแตกต่างไหม อันนี้คือเออหมอนหนุนปกตินะคะ แล้วอันนี้เขาจะเรียกว่า Oxford เขาจะมีปีกตัวหมอนขึ้นมาอีก ถึงมันจะเป็นหมอนที่ไซส์เดียวกัน แต่ว่าตัวปลอกหมอนไซส์ไม่เท่ากันค่ะ ที่จือเกริ่นไปขั้นต้นว่าเขามีปักตัวอักษรเนี่ย เขาไม่ได้ปักแค่ตัว bed linen เท่านั้นนะ เขาปักตัว towel หรือว่าตัวผ้าเช็ดตัวได้ด้วย ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยเขาจะมีจือชอบมากเลย มุมนี้จะชอบมากเหมาะกับดีไซเนอร์อย่างเราค่ะ คือเขาจะมี custom ให้เห็นเลยนะว่าตัวอักษรแต่ละสีอะค่ะ เข้าไปอยู่ใน bed sheet แล้วอะมันเข้ากันไหม พอเรามีdetail แบบนี้ในทุกๆ จุดมันทำให้ bed linen หรือว่าชุดเครื่องนอนของเราอะค่ะ มันดู luxury มากขึ้น สิ่งที่จืออยากจะทำค่ะ ก็คืออยากจะ customize bed linen ให้เป็นชื่อจือค่ะ ก็คือ เอ็น เอส เอ็น เอส ย่อมาจากณัฐฐาสุนทรวิเนศค่ะ ดังนั้นเราสามารถปักลายเนี้ยเข้ากับขอบไหนก็ได้ที่เราอยากจะปัก อย่างเช่นอาจจะปักพร้อมกับขอบดำ ซึ่งจือว่ามันก็ดีนะ มันดูJo Malone นิดๆนะ หรือถ้าใครชอบสีสันก็มาเลือกได้นะ มีสีชมพู สีเขียว สีอะไร แต่ว่าส่วนตัวแล้วจือว่าขอบไหนเป็นสีอะไร แล้วก็ตัวอักษรเป็นสีนั้นสวยมาก แล้วความละเอียดอ่อนในการปักนะคะ จือไม่รู้ว่าเขาใช้เครื่องปักอะไร มันเหมือนภาพพิมพ์เลยอะคุณ ปักละเอียดมาก ดูไกลๆเหมือนสกรีนนะ แต่จริงๆมันคือการแบบปักลงไปนะคะ ดังนั้นคุณจะไม่มีการใช้ผ้าเช็ดตัวที่สลับกับคุณผู้ชายหรือว่าแฟนของคุณได้เลยค่ะ อันเนี้ยจะเป็นผ้าเช็ดตัวส่วนตัวของคุณเลย อันนี้คือจือคิดว่ามัน Exclusive มากเลยนะอ่ะอย่างที่เห็นเนาะ มันก็สามารถเป็นตัวพิมพ์หรือว่าตัวเขียนก็ได้นะคะเท่านั้นไม่พอ มันมี bathrobe จริงๆ bathrobe ที่ทุกคนคิดว่าแบบเดินออกมาจากห้องน้ำแล้วใส่ปกติ จริงๆ มันสามารถ matching กับ bed linen กับ towel ที่เราปักไปเมื่อกี้ได้นะคะ ลายตรงนี้มัน match กันคุณ มันน่ารักมาก อันนี้จะจะบอกว่าลายเนี้ยมันก็สามารถเลือกให้มันเหมาะหรือว่าเป็นลายกราฟิกของบ้านคุณเองเลยก็ได้นะว่าเนี่ยนี่คือลายกราฟิกของบ้านเราที่จะเป็นแบบสีรังผึ้งสีชมพูอะไรแบบนี้ นี่เป็นโซนของ Bespoke นะคะ ที่เราจะสามารถ custom ลายและขนาดและทุกอย่างได้เนี่ย ก็มีทั้ง bed linen bathrobe แล้วก็ towel นะคะ มาดูโซนนี้ได้เลยค่ะ อีกโซนหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยก็จะเป็นโซนหมอนและผ้านวม ซึ่งเป็นโซนที่ติดกันเลยนะคะ เราสามารถมาแบบทดลองนอนได้ ซึ่งทุกคนสามารถมาลองหมอนได้ ไซส์หมอนของแต่ละอันน่ะก็จะแตกต่างกันนะคะ แล้วก็ไซส์ผ้านวมของแต่ละอันก็แตกต่างกัน คุณสามารถมาเลือกได้เลย ก็คือนี้เป็น display ของหมอนและผ้านวมโดยเฉพาะเลยค่ะ ซึ่งไส้หมอนจริงๆ มันก็ทำมาจากใยหลายแบบ ซึ่งวันนี้จะอยากจะแบบมาพูดถึงใยอันหนึ่งที่พิเศษมากๆ พิเศษยังไง ตัวนี้จะเป็นตัวขนห่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ชื่อ Bavaria Down จะอยากจะหยิบขึ้นมาให้ทุกคนแบบ มันนุ่มมาก คือมันเป็นขนห่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นำเข้าจากประเทศเยอรมนีค่ะ ถ้าทุกคนจะมาตามจือนะ ก็มาดูได้เลยชื่อ Bavaria Down นะคะ จะอยู่ประมาณตรงนี้นะคะ Bavaria Down จริงๆ แล้วว่าไม่ใช่มีแค่ใส่อยู่ในหมอนนะคะ เรามีใส่ในผ้านวมด้วย ที่ทุกคนเห็นเป็นขอบทองอยู่เนี่ยจะเป็นรุ่นของ Bavaria Down เนี่ยแหละ ก็คือเป็นรุ่นขนห่าน ส่วนรุ่นอื่นๆ ก็จะเป็นรุ่นแบบปกติ เท่าที่จือจับอะความร้อนความเย็นของแต่ละรุ่นอะมันจะไม่เท่ากัน จือว่าการเลือกผ้านวมให้เหมาะกับแต่ละคนนะคะ ก็ต้องมาลองเหมือนกันนะคะ อาจจะไม่ใช่แค่เลือกแค่ไซส์เลือกแค่ขนาดอะไรแบบเนี้ยยังไม่พอต้องมาเลือกวัสดุข้างในด้วยค่ะ เมื่อกี้เรามาจากโซนด้านหลังนะคะ จริงๆ ตรงนี้เป็นโซนด้านหน้าที่เป็น focal point ของร้านเลย พอเราเดินเข้ามาตรงร้านจะเห็นตรงนี้แบบเด่นสง่า ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงของ Ethan Allen นะคะ ซึ่งนำเข้าจากอเมริกา อันนี้จะเป็นเตียงขนาดไซส์ American King ค่ะ ซึ่งมันจะเป็นขนาดที่ใหญ่กว่าปกติ Bed linen ที่ display อยู่นี้นะคะ น้องเขาชื่อ Dimonta ค่ะ เป็น Egyptian Cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่นำเข้าจากอิตาลีค่ะ ที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะคะ คือ สอง พันสองร้อย เส้นด้าย ซึ่งสูงที่สุดของ Santas Home แล้ว จะเป็นผ้าที่มันแบบอยากให้มาสัมผัสเองก็คือมันแบบมันลื่นและมันละเอียดมากๆ คือจืออยากจะให้ทุกคนลองไปพลิกดูที่บ้านนะคะ ว่า bed linen ที่บ้านทุกคนกี่เส้นด้าย บางคนอาจจะแค่หลักร้อย แต่อันนี้คือ สองพันสองร้อย เส้นด้ายค่ะ อย่างที่ทุกคนรู้อะค่ะ เรานอนแบบ แปด ชั่วโมงต่อวัน บางคน สิบ ชั่วโมง การลงทุนใน bed linen ที่ดีจือว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่มีคุณภาพค่ะ คือจือเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยลงทุนใน bed linen เลย แล้วมีครั้งแรกที่ซื้อ bed linen หนึ่งพัน เส้นด้ายคุณ ก็รู้สึกฟินแล้ว อันนี้คือ สองพันสองร้อย เส้นด้าย จือว่าน่าจะฟินกว่าที่บ้านสองเท่า ก็อยากจะลองซื้อไปดูนะคะ <laughs> เวลาเราเหนื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วแบบมาอยู่ในผ้าห่มที่มันลื่นๆนุ่มๆ ดูทีวี Netflix ไป จือว่ามัน heaven แล้วอะสำหรับจือนะ มันเหมือนนอนบนปุยนุ่นเลยนะความรู้สึก นี่แค่เป็น bed linen ชิ้นแรกนะคะ เดี๋ยวจือจะพาทุกคนไปดู bed linen เซตที่ สอง ที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ bed linen อันนี้เป็นผ้าที่ทำมาจาก micromodal ค่ะ มาจากประเทศออสเตรีย แล้วก็ทอถึง แปดร้อย เส้นด้ายเลยนะคะ เขาบอกว่ามันนุ่มกว่าผ้าฝ้ายปกติถึง สาม เท่า เออ นุ่มจริง นุ่มมาก แล้วก็แบบมันระบายอากาศมากกว่าปกติถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเวลาเรานอนเข้าไปก็จะไม่รู้สึกอึดอัด หรือว่ารู้สึกร้อนเกินไปนะคะ ตัว bed เนี่ยก็จะเป็นไซส์ American Queen ซึ่งไม่ใช่ Queen ทั่วไปอีกเหมือนกัน อย่างตัวเตียงที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันจะแตกต่างกับตัวแรก ตัวแรกจะแบบเป็น upholstery เป็นผ้านะคะ แต่อันนี้จะเป็นไม้ซึ่งเป็นไม้จริงเลย สไตล์ที่เราสามารถเอาตัว bed นี้ไปใส่ได้ก็อาจจะเป็นแบบออกแนวคลาสสิกก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็น contemporary หรือแม้กระทั่งเป็น country ได้เลย สิ่งที่จือมักจะแนะนำให้กับลูกค้าเสมอเลยก็คือการลงทุนกับเตียงที่สวย แล้วก็มี structure ที่แข็งแรงค่ะ อันเนี้ยก็คือทำมาจาก solid wood เนาะ เตียงมันแข็งแรงมาก มันก็ทำให้แบบการที่เราขึ้นไปนอนบนเตียงมันก็รู้สึกมั่นคงนะคะ คอลเลกชันนี้สีจะแตกต่างกับชุดเมื่อกี้ ชุดเมื่อกี้จะดูเป็น feminine นิดนึง แต่อันนี้จือว่าเอาใจคุณผู้ชายได้อยู่ เพราะว่าสีก็จะแบบสีเข้ม แล้วก็มีการ mix and match สีที่เป็น color scheme ที่เป็นแบบลายปริ้นนะคะ แล้วก็สีคราม สี taupe สีครีม อันเนี้ยที่มันมาด้วยกันอ่ะ จือรู้สึกว่ามันเป็นการไล่ layer ของ color scheme ที่น่าสนใจ อย่าง Euro Sham อันเนี้ยค่ะกับ flat sheet ที่ปูเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกัน พอเขา match สีกันอะเวลาดูไกลๆ เวลาเดินเข้ามาก็รู้สึกแบบเหมือนดีไซเนอร์มาจัดให้อะจริงๆ คือคุณแค่เลือกเซตนี้แล้วคือจบเลย อีกอันนึงที่จะอยากจะเสริม นิดนึงก็คือ flat sheet คืออะไร flat sheet ก็คือการปูแบบไม่รัดมุมค่ะ แต่ flat sheet อันเนี้ยถูกปูทับด้วย bed fitted bed fitted คือผ้าปูปกติที่เราปูเนี่ยแหละ แล้วเราก็เอา flat sheet ซ้อนเข้าไปหนึ่ง layer แล้วก็ทับด้วยผ้านวมอีกหนึ่ง layer อันนี้คือจือว่าน่าจะสูงสุดในการปูเตียงแล้วล่ะค่ะอ่ะ สมมุติคุณเข้านอนนะคะ ทุกคนก็เอาตัวเข้าไปแทรกระหว่าง flat sheet กับ fitted sheet ค่ะ เหมือนทุกคนอยู่ในโรงแรมยังไงอย่างนั้นเลย นี่คือการเนรมิตหรือการสร้างแบบบรรยากาศว่าตัวเองแบบนอนโรงแรมทุกวัน อันนี้จือว่าก็เป็นการยกระดับการใช้ชีวิตแบบง่ายๆนะคะ ที่ทุกคนทำได้ค่ะ จือว่าทุกคนจุใจกับ bed linen มากพอสมควรแล้วนะคะ แต่จืออยากจะบอกว่า Santas Home เนี่ยเขาก็มีอย่างอื่นด้วยก็คือของแต่งบ้านนะคะที่ Exclusive มากๆ หมายความว่าเขาจำกัดจำนวนที่นำเข้า เพื่อให้ทุกคนที่มีของจาก Santas Home มารู้สึกว่าเนี่ยมีไม่กี่ชิ้นเองนะในประเทศนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่จือแบบชอบมากๆเลยนะ ก็เป็น chessboard ค่ะ ซึ่ง chessboard อันนี้ค่ะนำเข้ามาจากประเทศกรีซ Inspiration เนี่ยเขามาจากการสู้รบของกรีกและโรมันค่ะ ตัวเซตฝั่งขวาและฝั่งซ้ายจะถูกแยกด้วยสีก็คือสีทองและสีเงินนะคะ อันนี้ที่เราเห็นก็จะมีสีเขียวนะคะ แล้วก็มีสีน้ำเงิน แล้วก็มีอีกหลาย ๆ สีที่ทุกคนสามารถเลือกได้นะคะ ที่ทุกคนเห็นเนี่ยเราได้งาน craft ไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะคะ มันจะเป็น full set ของ สามสิบสอง ตัวเลย แล้วทำมาจาก brass brass มันก็เลยหนักอ่ะเวลาเดินหมากมันก็จะแบบหนักแน่นได้ feel นะคะอ่ะเวลาเราจับเรารู้เลยว่ามันเป็นของดีอ่ะเพราะว่ามันมีน้ำหนักนะคะ แล้วก็ไซส์ทั้งหมดเนี่ยไซส์นี้เป็นไซส์ใหญ่ที่สุดนะคะ ก็จะมี สาม ไซส์ไซส์กลางแล้วก็ไซส์เล็ก จืออยากจะแนะนำให้ทุกคนน่ะจะเป็นกิจกรรมก่อนนอน หรืออาจจะไปวางไว้ตรง coffee table ก็ได้ หรืออาจจะไปวางไว้ใน living room ก็ได้ ดังนั้น chessboard อันเนี้ยมันไม่ใช่แค่เป็นกิจกรรมอะค่ะ มันเป็นของแต่งบ้าน หรือว่ามันอาจจะเป็น hobby ของบางคน แล้วก็การเล่น chessboard บางคนเรียกว่ามันเป็นการฝึกสมองด้วยนะคุณ ดังนั้นมันก็อาจจะเป็นวิธีการผ่อนคลายหรือเป็น hobby ใหม่ๆ ที่คุณสามารถลองฝึกกับคุณผู้หญิงหรือว่าลองเล่นกับลูกได้นะคะ แล้ว home decor ชิ้นถัดไปนะคะก็คือ shoe horn ค่ะ จริงๆอ่ะมันเป็นที่ใส่รองเท้าของคุณผู้ชายใช่ไหมคะ ทางแบรนด์เขา selected item มาได้สวยมากๆเลย คืออันนี้นำเข้ามาจากประเทศอิตาลีค่ะทำมาจากคริสตัลเนาะแต่ว่ามันก็จะมีแบบหลายแบบมากเลย มีเป็นรูปม้านะคะ มีลายสิงโต แล้วนี่ก็เขาก็เลียนแบบเป็นแบบลายเหมือนหยกอะสวยมากๆ จือลองคุยกับพี่ๆที่นี่เขาบอกว่าบางคนซื้อไปแบบ ห้า ชิ้นแต่งบ้าน สิบ ชิ้นแต่งบ้านเลย ดังนั้นเท่าที่ดูอ่ะคุณเห็นเซตแบบวางแบบนี้ ห้า ชิ้นนะ บางคนก็ชอบเอาเซตนี้ไปวาง ซึ่งจือคิดว่าสามารถเอาไปวางไว้ที่ foyer หน้าบ้าน หรือว่าหน้า shoes room ได้เลยนะคะ บางคนอาจจะมี shoes room ที่อยู่หน้าบ้านอยู่แล้ว เอาตัว shoe horn ไป คุณผู้ชายได้ใช้แน่นอน จริงๆมันดูเหมือนร่มนะ มัน ดูเป็นของแต่งบ้านที่สวยมากๆนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ มันแบบไม่สามารถใช้เครื่องทำได้แน่นอนนะคะ มันต้องเป็น handcraft เท่านั้น ดังนั้นอันนึงมันประมาณ หมื่น ต้นๆ เป็นราคาเดียวกันทั้งหมดนะคะ ทุกคนสามารถมาดูได้นะ เพราะว่า character แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ต่อไปที่เห็นใกล้ๆนี้เลยก็คือเซต Grandpa Tea Cup ค่ะ จริงๆ เซตหนึ่งอ่ะมันมีประมาณ สี่ ชิ้นเนาะ ก็จะมีจานแล้วก็มีตัวแก้วที่สามารถดื่มชาได้จริงนะคะ จือเป็นคนดื่มชาแล้วก็ชอบดื่มชามาก มีที่ชงชาที่บ้านนะคะ ตัวลายเนี่ยพิเศษมากๆเลยค่ะ เขานำเข้าจากเนเธอร์แลนด์นะคะ เป็นการสกรีนแบบทั้งสีทองและสีสีลงไป จือว่ามันแบบเป็นการ selected item ที่ทั้งเก๋แล้วก็จือว่ามันไม่ได้ดูแก่เลยอะคือชื่ออาจจะดูเป็น Grandpa นะ แต่ว่ามันแบบดูแบบ วัยรุ่นอย่างเรามากๆเลยค่ะ ที่ชื่อ Grandpa ค่ะ เพราะว่าลักษณะของตัวแก้วชาค่ะ เป็นลายคลาสสิกนะคะ แต่ว่าเรามาผสมผสานสีให้ดูทันสมัยมากขึ้นนะคะ อย่างพวกเราก็สามารถใช้ได้แบบง่ายดายนะคะ ดูน่ารักกุ๊กกิ๊กมากๆเลยค่ะ แล้ว home decor จะ complete ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าไม่มี lighting อย่างที่จะบอกว่า lighting design สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ แล้ว lighting piece ที่สามารถเป็น decorative lighting ได้ด้วยก็คือ table lamp กับ floor lamp นั่นเอง ที่นี่ก็มีแบบหลากหลายแบบให้เลือกมากเลย ซึ่งทั้งหมดนำเข้าจากเนเธอร์แลนด์นะคะ แต่มันมีตัวหนึ่งที่จะแบบแอบเล็งไว้แล้วไปดูกันค่ะ ตัวที่จือเล็งไว้ก็คือตัวนี้ค่ะ น้อง Gemstone Old Pink Floor Lamp ค่ะ ค่ะเขาทำด้วย brass นะคะ แล้วก็ถ้าเห็นเสน่ห์ของงาน handcraft ก็คือจะเห็นเลยนะคะ ว่าเขาไม่ได้ทำมาจากเครื่องอะ่ะ คือมันเป็นการต่อชิ้นแล้วก็แบบเป็นการชุบชิ้นเดียวเลย แล้วก็ตัวเฉดอะ Santas Home ก็เป็นคนดีไซน์ทำ mix and match สีให้มันเป็น collection นี้ขึ้นมาค่ะ ตัว floor lamp อะค่ะ ก็จะมีตัวเฉดที่เป็นสีเดียวกันใช่ไหมคะ ที่สามารถ matching กับ table lamp ได้ด้วยนะคะ ถ้าทุกคนเห็นข้างหลังเนาะ ก็จะเป็นเฉดสีเดียวกันที่แบบสามารถวางไว้ตรงหัวเตียงได้นะคะ อ่า แบบนี้น่ารักมาก ๆ เลย ดังนั้นคือจืออยากจะให้ทุกคนมาเลือกดูค่ะ เพราะว่าตัววัสดุต่างๆ Santas Home เขาก็เป็นคนเลือกแล้วก็ดีไซน์ตัวคอลเลกชันขึ้นมาเองนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเขาก็นำเข้าจากเนเธอร์แลนด์แบบมันก็จะไม่เหมือนนำเข้าจากประเทศแถวนี้นะคะ ตัวคุณภาพของสินค้ามันก็จะแบบคนละเลเวลอยู่แล้วนะคะ แล้วสิ่งที่จือเซอร์ไพรส์มาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้จือกำลังหาของขวัญให้กับผู้ใหญ่อยู่นะคะ แล้วจะไปถามพี่เขาว่ามีบริการห่อของขวัญไหมแล้วที่นี่เขาห่อได้น่ารักมาก คือเซอร์ไพรส์มากว่าเขามีบริการห่อของขวัญด้วยค่ะ ดังนั้นถ้าใครแบบกำลังหาของขวัญที่แบบจะให้ผู้ใหญ่หรือให้เพื่อนหรือคนที่แบบกำลังขึ้นบ้านใหม่สามารถมาเลือกของที่นี่ได้เลยนะคะ แล้วของทุกชิ้นสามารถห่อของขวัญแล้วก็ผูกโบน่ารักน่ารักแบบนี้ได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทุกคนเต็มอิ่มและเพลิดเพลินกับ Santas Home ไปกับจือไหมคะ คือจืออะเชื่อว่าทุกคนเดินผ่าน Santas Home และเจอ Santas Home มานานแล้ว แต่ไม่เคยที่จะแบบมีใครมา full tour ขนาดนี้นะคะ แล้วจือก็ดีใจมาก ๆ ที่วันนี้จือพาทุกคนมาดูทุกซอกทุกมุมของโชว์รูมที่นี่ค่ะ จือเชื่อนะคะในฐานะ Interior Designer คนหนึ่งจือรู้สึกว่าก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่จือจะพาดีไซเนอร์หรือว่าพาลูกค้าเข้ามาเลือก bed linen แล้วก็ home decor นะคะ ทุกคนสามารถมาช็อปได้ทั้ง ห้า สาขาเลยนะคะ ตั้งแต่ Siam Paragon The EmQuartier Central Embassy Crystal Design Center และที่นี่ค่ะ Central Eastville ค่ะ หรือถ้าใครไม่สะดวกมาศูนย์การค้านะคะ ก็สามารถช็อปออนไลน์ได้นะคะที่ Santas Home Official ค่ะ เดี๋ยวจือจะเอาลิงก์ไว้ข้างล่างนี้ค่ะ Design Your Life วันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวจือขอไปช็อปต่อก่อนค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าจือจะพาไปช็อปที่ไหน ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย